หายากมากๆแล้วนะครับเพื่อนๆสำหรับนะครับเหรียญนะครับ1บาทนะครับพญาครุฑแบบนี้นะครับตอนนี้ก็คือมีข่าวลือนะครับมาแรงมากเลยนะครับสำหรับเหรียญตัวนี้นะครับว่านะครับมีของปลอมกันแล้วนะครับมีของปลอมกันแล้วนะครับตอนนี้นะครับตีก็ยังไม่พบนะครับของปลอมนะครับ เอาเป็นว่านะครับปีนี้ก็อยากจะขึ้นราคาแล้วนะครับไม่อยากจะขายราคาเดิมแล้วนะครับเราก็จะมาวิเคราะห์กันนะครับของหายากๆแบบนี้นะครับว่า ให้เพื่อนๆช่วยกันซาวราคากันนิดนึงนะครับก็จะขอปรับขึ้นเล็กๆน้อยๆจากปีที่แล้วนะครับก็จะขอปรับขึ้นเล็กๆน้อยๆจากปีที่แล้วนะครับเหรียญตัวนี้นะครับ ผลิตเพียงนะครับผลิตเพียงเท่าไหร่ ประมาณว่าเอาว่า 2,500,000 2,050,000ไม่ใช่ 250,000 เหรียญละกันสมมุตินะครับสมมุติว่า2ประมาณนะครับเป็นเลขประมาณก็คือ2เท่าไหร่ 250,000 เหรียญไม่ใช่ <laughs> เอาใหม่250 ล้านเหรียญโอเคถูกต้อง2ประมาณนะครับเป็นตัวเลขประมาณ250 ล้านเหรียญนะครับสำหรับเหรียญพญาครุฑแบบนี้นะครับพญาครุฑแบบนี้เลยนะครับ ก็ชวนเพื่อนๆมาซาวราคากันนะครับเพื่อจะมาตั้งราคาใหม่ในปีนี้นะครับ ว่าราคาควรจะเท่าไหร่นะครับสำหรับ2517นะครับสำหรับ2517ราคาควรจะเป็นเท่าไหร่แล้วนะครับ ปีที่แล้วนะครับปีที่แล้วติดขายอยู่นะครับปีที่แล้วติดขายอยู่เหรียญละ50 บาทครับเพื่อนๆปีที่แล้วขายอยู่เหรียญละ50 บาทนะครับปีนี้นะครับเพื่อนๆว่าติควรขายที่เท่าไหร่ครับ